สวัสดีครับ คุณกำลังกังวลอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนทีเดียวนะครับ คนทั้งโลกก็ น่าจะอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันก็คือมีเรื่องที่ ไม่แน่นอนเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดความ ไม่สบายใจกังวล ไม่ว่าจะเริ่มจากกังวลตัวเองจะเป็นยังไงต่อไป จะดูแลครอบครัวยังไง ดูแลลูกยังไง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังไง ดูแลพนักงาน ดูแล คนรอบตัวหรือพี่น้องในคริสตจักรยังไง ก็เริ่มจากกังวลจากตัวของเรา ขยับไปเรื่อยๆเป็นเหมือนคลื่นไปใช่ไหมครับ ก็ แล้วยิ่งตอนนี้ก็มีโรคระบาด ตัวใหม่ใช่ไหมครับ ที่เข้ามาอีกก็คงจะมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้เสมอคือ ถ้าย้อนดูในที่ผ่านมาเราก็มีหลายเรื่องที่เราขอบคุณพระเจ้าได้ จากความไม่แน่นอนนี้ เราก็หลายอย่างก็ดีไปกว่า ที่เราจะเดินไปตามแผนก่อนที่พระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงด้วยซ้ำใช่ไหมครับ ลองขอบคุณพระเจ้าแล้วนับพระพรดูนะครับ <laughs> เช้านี้ผมเดินไปส่งลูกสาวอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้หนาวมาก นะครับ มันหนาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระดับความหนาวเราก็จะเข้าใจไม่เหมือนกัน เมื่อเรามาอยู่ที่ต่างประเทศเราก็จะมีระดับความใจเข้าใจความระดับความหนาวที่แตกต่างกัน นะครับ เราถกเถียงกัน ต่างๆในเรื่องชุดมากมายเวลาเราเดินออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าวันที่มีฝนเราก็ต้องมีชุดหนึ่ง แล้วมันมืดเราก็ต้องมีตัวที่มันสะท้อนแสงเพื่อไม่ให้รถ ชนเรานะครับ แล้ววันที่มีอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราก็จะถกเถียงกัน วันนี้เราถกเถียงกับลูกสาวเรื่องถุงมือนะครับ ที่มันต้องเป็นถุงมือที่ไม่ใช่ไหมพรมแต่เป็นถุงมือที่ น้ำเข้าไม่ได้ เพราะว่าเขาจะต้องจับหิมะใช่ไหมครับ ก็ถกเถียงกันถุงมือเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เราก็เดิน เราก็อยากจะเดินทางที่ไม่มีน้ำแข็งละลาย เพราะมันจะลื่น ลูกสาวก็บอกไม่ได้ต้องเดินทางนี้ ผมบอกว่าเดินทางนี้สิ เห็นไหมคนข้างหน้าก็เดินเหมือนเราเนี่ยนะ เขาบอกไม่ได้นี่เป็นทางรถ แต่วันนี้มันได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันอันตราย เราจะเดินถึงโรงเรียนช้า ถ้าเดินทางนี้จะเร็วกว่า ลูกสาวก็ปิดตา ไม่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 เห็นไม่เห็นต้องเดินทางนี้ แล้วสะท้อนหนึ่งหลายๆครั้ง ผมเป็นเด็กแล้วผมอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังนำแม้มันไม่ใช่ทางที่ผมคุ้นเคย เพราะมันเป็นทางที่ผมไม่คุ้นเคย และเป็นทางที่ผมไม่แน่ใจมันควรจะเป็นแบบนั้น กติกากฎของโลกเป็นแบบนั้น เหมือนกับเส้นทางนี้เป็นเส้นของรถ เส้นของเส้นของคนเดิน แต่ว่าเมื่อมันลื่นมันเดินไม่ได้ เราจะเปลี่ยนมาตรงรถ เพราะรถนี่เขามีการเคลียร์หิมะ เราจะเดินง่ายกว่า แล้วก็คนก็เดินตรงนี้ง่าย แล้วรถก็จะระวังเอง แต่ว่า เมื่อเด็กเมื่อเราเป็นเด็กเราก็จะรู้สึกว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้โดยที่ไม่ได้ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ตรงข้างหน้าที่เหมือนสถานการณ์ที่เด็กๆถูกสอนก็เพื่อความปลอดภัยแต่ก็จะยืดหยุ่นได้ในแบบบางสิ่งอย่างเราจึงต้องให้พระเจ้านำในแต่ละช็อตเมื่อเห็นลูกตัวเองก็อดหัวเราะไม่ได้ว่าตัวเองก็เคยเป็นแบบนั้นที่ต้องเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้ โดยที่ไม่ได้ให้พระเจ้าเข้ามา มากเราที่เราเราก็จะเดินเส้นที่เราไม่คุ้นเคยแต่เราต้องระวังเพิ่มขึ้นเมื่อเราโตขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเดินตรง ตรงน้ำแข็งแน่นอนน่าจะไม่ถึงเพราะมันสูงด้วยใช่ไหมครับเราก็ลื่นมากนะครับมันก็จะเป็นความยาก นี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จาก สิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ว่าบางครั้ง เราไม่ได้อยู่ใน สิ่งที่เรามั่นใจหรือสบายใจนักแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีแต่ถ้าสิ่งที่เราสบายใจนั้นไม่มีพระเจ้านั่นน่ากลัวกว่า สิ่งที่เราควร ควรให้ความสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็น เรารู้ไหมว่าในทุกๆช่วงเวลาของเราพระเจ้าอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ถกเถียงกันแล้วก็พอผมก็คุยกับลูกต่อนะครับบอกว่าป้าพ่อรักวีดามากเลยนะวีดาก็หัวเราะแล้วว่าหนูไม่ใช่ชื่อวีดาหนูชื่อวีดี้ อ่ะรักวีดี้มากไม่มีวีดี้ต้องเป็นวีดาก็ก็แย่ผมแบบนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นวีดี้หรือวีดาอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดตลกตลก แต่แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะชื่อวีดาหรือเขาชื่อวีดี้ แต่ผมรักไม่ใช่เพราะเขาชื่อวีดา ผมรักที่เขาเป็นเขาเขาจะชื่ออะไรเขาจะเป็นยังไง เขาจะพูดยังไงเขาจะแย่ผมยังไงเขาจะล้อเล่นยังไง ผมรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศที่เขาไว้วางใจ ผมที่จะพาเขาไปถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัย แล้วก็ ไม่ต้องพยายามยืนยันว่าเขาคือวีดานะต้องรักเขาแต่เขาเป็นเขาเขาจะเป็นอะไรก็ได้ผมก็รักเขาแล้วผมก็รู้สึก แบบนั้นจริงๆว่าหลายๆครั้งเราก็ไม่ต้องพยายามยืนยันว่าเราเป็นลูกพระเจ้านะเราเป็นคริสเตียนนะเราเชื่อในพระเจ้านะแต่เรา มั่นใจเลยครับว่าพระเจ้ารักเราอย่างที่เราเป็น แล้วพระเจ้าก็รู้ว่าเราเป็นยังไงเราเป็นลูกของพระองค์ยังไงเราดื้อเราไม่ดื้อเรา อาจจะงอนพระเจ้าเราอาจจะงอแงเราอาจจะไม่เห็นด้วยเราจะยังไงแต่ในทุกๆโมเมนต์นั้น พระเจ้าพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็ ค่อยๆรอเราโตขึ้นเมื่อเราโตขึ้นเราก็จะได้ ดูแลหรือบางสิ่งบางอย่างที่ท้าทายแล้วก็ใหญ่โตขึ้นเมื่อพระบิดา พระเจ้าดูว่าเรายังไม่โตขึ้นพระเจ้าก็จะค่อยๆรอเรา อย่างทนุถนอมเราเหมือนผมก็รู้ว่าถ้าบิดาโตขึ้นบิดาก็จะพร้อมที่จะเล่น กิจกรรม ปีนหน้าผาหรืออะไรต่างๆที่มันอาจจะ ตื่นเต้นแล้วก็อาจจะท้าทายขึ้นแต่ว่าเมื่อเขายังไม่พร้อมเขาก็ยังเล่นตุ๊กตาเล็กๆอยู่แต่ว่าเมื่อเขาพร้อมเขาก็จะฝึกกล้ามเนื้อของเขาให้แข็งแรงเพื่อเขาจะ พร้อมที่จะเล่นสิ่งต่างๆที่ท้าทายในชีวิตของเขาขึ้นแล้วเขาก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นแน่นอนที่รัก ทีเดียวครับพี่น้องที่รักครับ บางครั้งพระเจ้าอาจจะไม่ได้ ทำสิ่งที่อยู่ในแผนการความคิดของเราอยู่ที่ตอบสิ่งที่อยู่ในความกังวลของเราไม่ได้ทำสิ่งที่เป็น สิ่งที่เรา รู้สึกอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าพระเจ้าก็เตรียมและรอที่จะอวยพรเราแล้วก็พาเราไปอย่างทนุถนอมเราพี่น้องครับในสถานการณ์นี้ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรคุณกลัวอะไรอยู่หรือคุณกำลังรู้สึก ไม่มั่นใจอะไร ผมอยากจะหนุนน้ำใจว่าพระเจ้าเองก็พูดกับผมในเช้านี้เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าจะพูดกับพี่น้องผ่านคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันว่าพระเจ้าทนุถนอมท่านพระเจ้าเฝ้าคอยดู และเอ็นดูท่านแล้วท่านจะเดินทางนั้นหรือทางนี้พระเจ้าก็พร้อมจะไปทางนั้นและทางนี้กับท่านแต่ทางที่พระเจ้าเลือกอาจจะไม่ตรงกับใจท่านแต่อาจจะเร็วกว่านะครับอาจจะไปถึงเป้าหมายและสะดวกกว่าและง่ายกว่าและดีกับท่านมากกว่าบางครั้งดีกว่าไม่ได้ลัดอาจจะอ้อมแต่ก็ดีกว่าบางครั้งดีกว่าอาจจะเร็วกว่าเพื่อไปเพื่อเพื่อไปถึงบางสิ่งอย่างสิ่งเหล่านี้ยากเกินที่จะบอกทั้งหมดว่าเฉลยทั้งหมดว่าต้องไปแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นถึงจะ work แต่มันง่ายกว่าที่ follow หรือติดตามพระเจ้าวันต่อวันนาทีต่อนาทีและตื่นเต้นกับ ทุกๆช่วงเวลาที่เรามีกับพระองค์เหมือนที่ลูกสาวของผมก็ตื่นเต้นในทุกๆช่วงเวลาของเราที่ไปด้วยกันเขาจะพยายามอยู่ติดตัวผมไว้เสมอพยายาม จับมือผมไว้ให้แน่นไม่ให้ปล่อยเพราะเขารู้ว่าเมื่อใกล้คุณพ่อจะปลอดภัย และเมื่อคุณพ่อไปส่ง หรือมารับเขาจะรู้ว่า เขาปลอดภัยเขาได้ ได้รับความรักแล้วก็รู้ว่าคุณพ่ออย่างสนใจทั้งรับและส่งเขาอยู่ และเมื่อเราต้องวางปล่อยเขาไว้ที่โรงเรียนกับคุณครูเขาก็รู้ว่าในช่วงนั้นคุณพ่อไม่ได้อยู่แต่คุณพ่อก็สามารถที่จะดูแลเขาอยู่ บางครั้งพระเจ้าอาจจะวางคุณปล่อยคุณไว้ ที่โรงเรียน <laughs> ที่ดูเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่กับคุณอาจต้องอยู่กับครูที่ไม่คุ้นเคยบ้างอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาที่ไม่คุ้นเคยมั่ง แต่นั่นจะดีสำหรับเราเพื่อเราจะเรียนรู้ช็อตต่อช็อต พระเจ้าอยู่กับเราเสมอ แม้เราเห็นหรือไม่เห็นได้ยินหรือไม่ได้ยิน แต่พระเจ้าก็อยู่กับเราเสมือนผมอยู่กับลูกเสมอ แม้ว่าผมไม่ได้อยู่กับลูกที่โรงเรียนแต่ครูก็จะ connect กับผมโทรศัพท์ ไม่สบายใจอัปเดตกันตลอดผมสามารถโทรหาครูครูสามารถโทรหาผมเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่เรา connect กันหมดพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่า มนุษย์เหล่านี้ที่สร้างระบบโรงเรียนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กเติบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความรู้พระเจ้ารักท่านและก็วางท่านในแต่ละจุดในทุกๆมุมโลก ด้วยความรักและทนุถนอมท่านหวังว่าพี่น้องจะได้รับกำลังขึ้นในพระเจ้านะครับพี่น้องได้ รับชมแล้วรู้สึกยังไงมีความ รู้สึกไม่สบายใจหรือเรื่องให้อธิษฐานเผื่อพิมพ์เข้ามาได้นะครับผมจะพยายามอ่านทุกข้อความ แล้วก็จะกด หัวใจกด ความห่วงใยไปให้นั้นสะท้อนว่าผมได้อธิษฐานเผื่อท่านแล้วนะครับอยากให้อธิษฐานเผื่ออะไรก็ส่งเข้ามานะครับก็ เป็นเพื่อนกันเคียงข้างกัน เป็นแบบเป็นกันเองนะครับแล้วก็ เล่าเรื่อง ให้กันและกันฟังแบบนี้นะครับ ไม่ได้มี production อะไร <laughs> มีกราฟิกอะไรเยอะแต่ว่าก็เป็นแบบเรียบๆง่ายกันเองแบบนี้นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ทำให้ท่านรู้สึกอิ่มเอิบยิ้มในใจอะไรยังไงก็พิมพ์กลับมาแล้วถ้าจะแชร์เรื่องราวนี้ให้สำหรับคนที่กังวลบางเรื่องอยู่ก็อยากฝากพี่น้องช่วยแชร์ส่งต่อไปแล้วก็อัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ